วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 คำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชญากรรมไซเบอร์จะเป็นยังไง ไปดู คำศัพท์ที่ 1 backdoor หรือก็คือการเปิดประตูลับให้เชื่อมกับมาแวร์หรือว่าไวรัส หรือว่าทำให้แฮกเกอร์สามารถแฮกเราได้ 2. Cracking คือเมื่อมีคนบุกรุกเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าเครือข่ายที่เรากำลังใช้อยู่ 3. Hijack Word คือ malware ที่เปลี่ยนการตั้งค่าเบราว์เซอร์ของคุณให้ไปยังเว็บไซต์ที่อันตราย ข้อ 4 Hoax หรือออกเสียงว่า
Hoax.
เป็นข้อความที่เตือนถึงภัยคุกคามที่ไม่มีอยู่จริง ซึ่งในบ้านเราเรียกง่ายๆว่า ข้อความลูกโซ่ 5. Keylogger เป็นสปายแวร์หรือฮาร์ดดิสแวร์ที่ติดตามและก็บันทึกการกดแป้นพิมพ์ของเรา โดยเฉพาะการกดรหัสผ่านแล้วก็ข้อมูลบัตรเครดิตนะจ๊ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย